ดันแรง Free Fire วันวันที่หนึ่ง
โย่ ไปกันต่อไหม
เขาเพิ่งรีแรงคิมิล่า
ใช่ครับ
เฮ้ยข้างหลัง เทจัง
A new dawn of civilization.
แม่รีแรงกูโอ้ยเพื่อนนำไอวี
นี่เดี๋ยวบู บันทึกรูปเข้าไปกันได้ปะเราไม่ได้บันทึกไม่ได้บันทึกไว้ดิ
อ๋อ เออ
อุ้ยขึ้นไวนะ ถ้าจะมีช่วงหนึ่งที่อยู่นาน
กูถูเลือก
ใช้นานสุดใช้บ่อยสุดแหละ นั่น ถ้าอะไรให้นะเก็บถ้าเก็บไว้นะเราเรามันลืมใต้
อ่าเก็บไว้ให้น้ำพอนะ
นะครับ
เออ
กินเลยพี่
สู้เราจะดันแรงจาก แพลตินัมไอวีสู่
สู้ แกนมาสเตอร์
แกนมาสเตอร์
สปริงเกอร์
สปริงเกอร์เออ เสื้อจุกนั่นแหละ ด้วยทะเลทรายอันมาไหมวะ แม่งกูยากค่ะ
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
ฮะ
ต้องน้ำไป
โอเค สองสี่ใช่ไหมสองสองอ่ะ
สองสามนะครับ
สอง สองสี่ไม่น่าไหว
เจง เจง
เออ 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 วันแรกจะตายไปถึงเรื่องไหน ไปดู
ผมว่าน่าจะถึง
ไดมอนด์ได้ไหม
ไดมอนด์ไอวีไม่น่าถึง
โอ้โหสู้ เออไดมอนด์หนึ่งอะไรได้อยู่
ไดมอนด์สอง ไม่ได้
เราเล่นไม่ถึงแบบไม่ถึงเป็นชั่วโมงนะเราเล่นแป๊บเดียว
เพราะแบตมีน้อยนะคนดูเศร้านะ
ใช่ใช่แบบนี้มันก็คือจบวันนี้เลยนะ แล้วตอนคือมาฟาร์มต่อแล้วมาสรุป มันหลัง โอ้ มีอะไร
ช่วยเป็นกำลังใจให้ขึ้นแกนมาสเตอร์ได้ด้วยนะ
เออมาดูของซีซั่นนี้ก่อน เฮ้ย เชื่อยังวะ เชื่อจังวะนี่ อันนี้เขาตั้งใจยังนี่ แมปอะไรอ่ะ
ซอมบอก
เฮ้ย อันนี้เขาตั้งใจยังนี่
ไม่วะ
พูดแต่ก็ทีนะ มันเกี่ยวกับไฟไง เออ ทีมัน พี่แฟนไม่เล่นรู้สึกกับผมแล้ว พี่แฟนคนดี เล่นเกมนะสองคำมันจะได้ท่าเนี่ยถ้าขึ้นเบอร์สอง ท่าอะไรเบอร์ เย่เท่นะ อืมนักรบแห่งพายุโอ้ยชื่อชื่อ ตัวนี้แจกเลยนี่เท่นะ นี่สกินแจกเท่จัดอะ พ่อไปเข้าน้ำอ่ะนั่นมา ถือว่าถือว่าถือของใหม่ไหม โอเรียนนะ โอ้ โอ้ของหมด ก่อนแล้วก็จะมานี่
Beast mode, screaming
กินเวลาเหลือเกิน
Heart cold, sharp soul, kill all the time to show. Watch you fall the dominoes, make it a fun episode.
ขี้เกียจพูดแหละ รอพอมาก่อนเดี๋ยวผมพูดต่อ พอมาเดี๋ยวอัดต่อบาย น้องพอสก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเวลาที่แบตผมเหลือยี่สิบหกแล้ว
เพราะว่าความชักช้านั่นเอง
กันเลย
ผมเจอบอสครับคนดู ตามมาเล่นซอมบอกกับผมได้นะ
I wanted to fight alone, but it's hard when Steffi doesn't leave my side.
ใช่ครับไม่ได้สบอก ได้ ในเคซี่เกม ที่หน้าผมมันดิคอร์ดอะ
มีอันนี้ด้วย โอ้
ถึงมีสินะ มาดูกันนี่มีเก้าอี้หนึ่งอันเก้าอี้หนึ่งอัน
อุ้ย
น่ากลัว
อุ้ยสยองอ่ะ
เป็นไอจองแบ
ฮะ จบ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
แหล่น่ะ
สู้อย่างมีสไตล์
สู้ยังมีสไตล์
และตายอย่างมีสติ ลงลง
บวกฟ้าเลย
โอ้ย ตายแล้วฟ้าเลย ฮะ
กูคืนน้ำลับแล้ว กลัว
ตอนแรกกูกินน้ำลายเลยกลัวว่ะ
กูฝังว่ากูนี่ไอ้ควาย
กินน้ำลายปะ
โอ้ยเต็มเลย
ขอกินน้ำลายแล้ว เต็มเลยอ่ะ
โอ้ยน่ากลัว น่ากลัวจริง
ได้ปืนแล้ว
ผมขออภัยด้วยนะครับถ้าผมเล่นโปรหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ปืนนี่เดียววัดเหรอ พอรอยตีมันหัวมึงอ่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
กูด้านล่างไอ้หัวบาวี่อ่ะ ไอ้บาวี่ไอ้เอ้ย บาวี่อ่ะบ้านบ้านบาวี่อ่ะ
แต่ก็มีปืนระยะไกลไง
บาวี่พี่เขาบ้านแล้วจู้
เราขอปืนกัน ฮะมันยิงใส่บ้านตัวเองไหม บุกแมงไอ้เหี้ยเราซ่อ
ในเก้าเก้าต่อสู้คนเลย
เราซ่อแมงนึ่งพอ
เป็นไงบุ
อินโวย
อยู่นะ
ไม่อยู่แล้วก็ได้หมดละ
มันโซอุรา
กูยิงบาวี่
เอ เข้าตัว
คน
เราโดนมันฆ่าค่ะ ได้ไปเลย
กูแย่งปืนมึงพอลองลองดิ
เออ
ทำให้กูก็เล่นดิ ก็อากาศดิ
เดี๋ยว
ผมเล่นซอมบอมอยู่นะเฮ้ย
สามผม
<laughs> เจอพิตตี้เลยน้อง นี่มันจี้ราชาผีไฟเว้ย
เฮ้ยราชาลีฟ้า
<laughs>
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
กรุณากินมาละแล้วตรวจเช็คมาละอีกที
แล้วก็เข้าไปสวนพวกแล้ว เข้าถึงสวนพวกโอ้ย
โอ้ยอยู่ส่วนกลางก็ได้ไม่เน็ตการ
ถ้ากูจีบได้ งูจะฟันสิ
ได้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีไร
เดี๋ยวไปที่นั่นเลยไม่ใช่ครับ คนดีคนดาคนดีคนดี
คนดูอย่าด่าน้องภูมินะน้องภูมิเป็นว่า
คนดีสกีบีดี อันเบียร์แบบนี้ทุกวันแล้วแหละ
โอ้ยมีคนสู้กันมีคนสู้กัน
แง่ว
มีคนสู้รับกันอยู่
ใช่ครับ
อืม
เราจะเข้าไป
ไปดิ ให้นะข้างหน้าเขาสู้รบกันอยู่
โอ้โหกำลังเล่นออบบี้ในแมปซอมบอกอยู่นะ
ใช่ครับเขาว่าเรื่องอบีในสมบอกอยู่อะไรไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
โอ้ตายครับ
โอ้ผมตายเลยอะไรอ่ะ
ตุยเย่
โอ้ยจริงอ่ะ
เออจริงว่ะ
ลืมไลน์นั่นเนี่ยวันนี้
ไรไร
เพราะว่าก็เลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไม่ลืมแรกนะ
ไปไหมล่ะ
พาเลยได้เห็นเบอร์สามวันนี้แหละ
ผมตุยเย่อีกแล้วนะโอ้โหเลย
อุ้ยเก็บเสียง ได้เลยแต่เราเก็บนี่ก่อน
ไม่ดาว สองตัว
นี่เหรอ เก็บไปก่อนโอ้ยมัดเลยมีมัดเลยนะ
มัตเตอร์สปิเกอร์ด้วยนะ
มัดสายฟ้าครับ
มันใส่มาเลยอ่ะ
อืม
มัดอยู่ไฟฟ้า
ลูกนะ เมื่อก่อนคือมีร้อยเพชรก็แบบเอาไปโชว์เพื่อนแล้วเพื่อนก็กินไก่งวงแล้วอะ
มีโคตรว่ะ
มีรอยเพชรก็เต้นแล้วนะครับยุคก่อน
ยุคกับประวัติศาสตร์อะ
เมื่อก่อนหาเพชรโคตรง่าย
ฮะ
เมืองใต้
จริงครับคนดู
ง่ายอะไร
ใครอยู่ชั้นที่แบบ
เพราะมีตัวไหนมีตัวไหน
เก็บเพชรได้จากไก่งวงนี่คือโคตรโหดนะ
ไม่ไหลเหรอ
อะไร
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เออพวกมันทำไมครับ
มึงมาอยู่วะ
คือเขาไม่ค่อยเป็นคนไม่เต็มอยู่แล้วด้วยนะ
ดึงดีหน้าดึงหน้าหนอ
คือต้องสงสารเขาหน่อยนะ
โอ้ยให้
โอ้
ไม่ไหนยิงไม่มึง ตอนนี้ไปนานแล้ว
เอ้ย
อะไรโต๊ะ
ตาตาตา
เพราะจะไปนั่นจะไป
ไปพ่อ เล่นไม่เป็นเหรอวะ
เอ้า
ก็มึงปัดเมื่อกี้วิน
ก็ปัดออนมันก็ไม่ได้เข้าไปล่ะ
ตาย
ปะ มีบ๊อบ
อืม
ถึงแบตกูจะหมดแล้วด้วยนี่
เออ
ยี่ตามนายเรน
ผมเลยไม่คิด
ตั้งแต่ไปขี้นานแล้วมึง
<laughs>
เดี๋ยวดิ แพ้ตายเรียบร้อย
จบจบจบ
ยิงคนที่หนึ่งยังไม่ตายเลยหมูใช่ไหม ว้าย
เดียว
เดี๋ยวเลมอนแป๊บต้องปิดการแจ้งเตือนปิดตรงนี้ได้ไหม
แต่เสียงมึงกูจะรู้
เออ สติ
เนี่ย
สติ
ปัญญา
พอดี
อุราตั้งเด็ก
เออ ที่เดิม มันสุขอุราแสนเพลิน
ตอนนี้ต้อง ตอนนี้ต้องเพิ่มหนึ่งร้อยแต้ม
โอ้ย
<laughs>
ถ้าผมทำได้เราก็จะไม่แพ้ แต่ถ้าเรายอมแพ้เราก็จะแพ้
แล้วก็ได้เลมอนแป๊บเด้งอยู่มาที่ได้หรอกเด้งเข้าไป มันจะยุงกัดเดี๋ยวไหม
โทษ
มึงหลบลูก
เออดูทำในยูทูบแบนั่น
เออพอแล้วกูกูจะไปไหนมึงกูยุงอ่ะ
เออ
เย่
โอ้ยปีถ้วยเทียวครับอุ้มนานจะละ
ยุไออดำ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ
เฮ้ย้
ย
อะไรนี่
มันสุกุรามากครับคนดู
ซาดูโอปรากฏตัว เบี้ยวจัด
เฮ้ยอยู่ดีบ้างมาที่นี่ได้ไง
โอ้
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เรื่องราวมา
yes yes
ให้
yes
ดีได้นะมุ่งอย่ามันเสียให้
อะไรไง เราพี่ขอทราบไปเลย
เอออยู่ดีนั่นน่ะ
ดีจัง
คนจะจ้องกูอยู่นะ
เข้าวงก็ได้มีอะไรเลย
อืม กูใจใหญ่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูตั้งกับตะแยงนะ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
กูรู้แล้วอย่าบอกดิ
อุราแสนไก
ไม่ไหวจริงนะพี่คนดูจะ
ล
ไปอื่นนะ ใครพาลงมาต่อแล้ว
ปึ๊บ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 โว้ยไง
ต้องพวกนั้นเลยบอกถึงจะพาลงได้ขั้นนั้นอ่ะ
ได้ปืนแล้ว
โอ้ยกูเจอการระเบิดว่ะ
ก็อยู่นะอยู่เนี่ยมันเสีย
กูจะฝันน้ามึงอ่ะ
แต่ไว้หลงกินแต่ก็กินไก่งวง
โอ้โหดูปืนกูเจอสองบอก
แรงกูก็ไม่เพิ่มโอ้
โอ้ยโทษ
ต้องหลบเลมอนแปดแล้วแม่
กูเจอปืนจุ๊บๆสองอันเลยนี่
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
แล้วต้องหลบเลมอนเลมอนแปดแล้วแม่นี่
แล้วแต่มึงเลยพี่เจอปืนจุ๊บๆสองอันนะผม ปืนจุ๊บๆอ่ะ
โอ้ยเย้ปุ่นจุ๊บจุ๊บ
อืมเลย หอมสั้นไง
จุ๊บ
พื้นที่ปลอดภัยไม่พบศัตรู
โอ้โห
เราใช้ปืนใช้ปืนจุ๊บๆ
ปืน
เอาเร็ว ไม่คิด
ลบดิเนาะ ถ้าโฆษณาคือเป็นไง
มันก็เพื่อความมันถ้าผมกินได้นั้นก็อร่อยเลยไหม
ไม่เอาอ่ะเป็นกะ
เอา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 แล้วเอาแล้ว
ความเป็นคนงานคือไปไหมล่ะ
แคทแอนด์แกนนี่ครับเย้
ไปไหมล่ะ ไม่ไปไม่ได้แล้วไง
จริงจริงจริงซาหู
มาดินดินดินดุน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
ลีลาลีลาลีลา
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อะไร
เตะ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 
เกมวันเกิดคุณยาย
เกมเกมเกมวันเกิดคุณคุณยาย
โอ้ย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 
ไม่ต้องตึงอะเพลงกด
ไม่ต้องตึงก็ไม่ต้องตึง
ของอยู่นี่
โอ้โห เร็วเร็วเลย
ฮัลโหล
อร่อย โอ้โหเล่นยากอย่างกับไก่ไก่ ขวนดีไหมเนี่ย
จะเจอเกาะสามหรือว่าเจอเกาะสี่อะไร
ดูก่อนน้องคุณอยู่ไหน
ผมเล่นด้วยนะ อยู่กับข้างกันนี่
ขวนเลยเลย
กดเลยอ่ะ
ขอบคุณนะ
หาแล้วขอบคุณนะอยู่เดียวขอบคุณนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไปเลยไปเลย
กูลาจะ
เกมกาก
ตูดแล้วต้องตีตูด
กำลังจะไปอื่นเลย มาเจอพันนี
ผมชื่อนะที่เป็นเกมคุณยายแก่ไล่จับแมวเนี่ย
ไม่เกี่ยววะ
มีคนโดนหรือเปล่าวะ
คนเดิมเมื่อกี้คนเดิมภาพเลย
ว่าน่ะ
ว้าว
อืม
กูไหนนะครับคน
แต่ว่าเขา
ดูสมัลลี ปั่นโค้งปั่นโค้งโอ้ยปั่นโค้งได้สวย
โน
แล้ว แรงบวกยี่สิบหก
แล้วบัวซี่
ไอ้พ่อเล่นกาไงตอนนี้
น่าจะได้อีกสักตาไหม
ไม่
ได้ไหม
เบ็ดเหลือเท่า
น่าจะได้
ตายไวขนาดนี้ไอ้ตุ้ยเย่ทำเลยเก๊
ใช่ครับตายไวขนาดนี้
อาซามาลิงกิงกองซามาน้องกองแกงอาซามาเฮงเกง
โนราดิงเกียนกวยนาดิงกัวเดเดกิงกัว
มาสาม สองหนึ่ง อะไรเอามา
เออ
ทำกี่อะไรคะสาม สองหนึ่ง
ไม่เต้น
อะไร
<laughs>
I wanted to fight alone.
ขอโทษ
It's hard.
อันนี้เป็นควายไม่ชอบ
โอ้คันขาคันขา เขาว่าป้อมเขาป้อม
เดี๋ยวจะว่าไปทีเดียวมันนี่ เนี่ยภาษาป้อมนี่หว่า
เออป้อม
ไม่รู้ตัวกันแล้วไม่ใช่เอามาใหม่เลย
ก็ก็ดามา
ตาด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 าบินบินนะ เฮ้ยผมเจอหนูนะคนดู
เดี๋ยวไม่ว่าว่าตอนนี้
ไม่พบเป้าหมายในระยะ สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไม่กันพิษ
ว้าว
พี่โกนเลย เดี๋ยวนะดิ คือดู มันคือเรียนตัวที่ต้องบอก
This is almost as exhilarating as linking with the internet.
เฮ้ยดูเลย
Almost. ไปตรงนั้น
ที่เรามาที่นี่คือตรงนี้
ไปตรงนั้น
ตรงนี้นะฮะ
ไปตรงนั้น
ไม้ปัสสาวะ คนเยอะไหมมาดูดู
มันนี่มาจะตะวัน
ดูในฟ้าดูดู คือจะมีมันดูดูดูมายิงเลย
แล้วจะมารีวิวเล็กๆแบบจะตะวัน
แล้วก็มาก็จะลอง
ได้ปืนแล้ว
โอ้ my baby in skin tree เว้ย ใครกินข้าวเยอะขออภัยด้วยนะครับ เตือนชาด้วย เมื่อ
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
เมื่อ เมื่อเขมรอยากกินครี
อุ้ย
การจะพลังเลยจัดให้
อ๋อเออใช่
<laughs>
อยากจำลองเป็นไอ้ Tiger Simulator ไหมครับ
ผมจะเป็นแบบผมจะเป็นจอมพลังนั้นแล้วคุณเป็นเขมรนะ พูดดิ ตอนนี้คุณเป็นเขมร
คุณแน่ใจก็มาแค่แค่ได้อะไรไม่รู้ทุกอย่างเนี่ย
ได้เดี๋ยวผมจะเสขี้คุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ เน่จริงเขาตีเขาตาใส่ดิ
เดี๋ยวคุณมั่วหมด
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
คุณมั่วหมด
อาชีพอยู่
เออต้องเป็นห้า
เมื่อพี่อาชีพอยู่
เออจริง
มึงอ่ะ
เออเมื่อ
มึงอะ
ไปไปไปเอาเรียบร้อยไป
แล้วคุณคิดอะไรอยู่นะ เขาลองดิ
สบาลิงกิง
กะเพราปูอัดที่มีคนขอมา
อ๋อถ้าเขาลองแล้วมึงก็พอกูอ่ะ
เออผมมาทำคลิปทำคลิปคืนนะมาดีถ้าก็ตัดได้แล้วไม่ใช่คืนนะ
ได้ในแอปได้ไหม
ได้เลยป่ะ
ตัดในแอปไม่ได้ดิ
ในภาพอ่ะ
เออตัดในผาปกติได้ใช่
ไอ้ที่ว่าบูตัดแต่ว่าไอ้ที่ว่าจะมีคลิปนาทีอ่ะ
แต่คงเขียนคงใส่อิโมจิได้ได้นอนมาเจ้าอะ ชอบไหม
คลิป react ดีไหมล่ะ
ในชัดกันเหรอ
คลิป
กูจะตัดภาพเลย
คลิปแมวไม่มีคนดูเลย
ที่แบบ
อืมแต่หน้าปกแต่หน้าปกอาจจะทำไม่ได้
เออ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ไม่เชื่อ
แต่แม่
ขอของหน่อย
เรือแดงระยะระยะ
จริง จริงว่าเป็นเรื่องที่คิดเลย
เดี๋ยวจริงๆที่ตัวนี้จะเจอเด็ดหลาโอ้โห หมดเลย
react คลิปวอลาโชดนะ
แล้วที่วอลช็อต
เออมันไหนนี่
มันแล้วคุณแรงเนี่ย
มันจะโดนคำหยาบไง
โดน
จริงเนี่ย ก็ดีดิ
ไปตรงนั้น
อยากตายเว้ย
อยากกลับบ้านแล้วยุงกัส
เข้าเลยล่ะสวัสดีครับทุกคน
เข้าเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
น้องโชดกันนะ
น้องโชดโกรธมากครับโอ้โหเนี่ย
ถ้าหัวเราะ หน้าคุณเลยนะ หาไม่คนดู
โอ้ยมาจาก
อาจจะมีเสียงรบกวนจาก Free Fire นะ
อาจจะมีเสียงรบกวนจากวรโชตินะ วรโชติอยู่บ้านผมครับ
นะคนดู
คือพอดีตอนนี้วรโชติอยู่บ้าน
เอาไปหนึ่งฟักแล้วกัน ฟัก
วรโชติอยู่บ้านผมครับทุกคนไม่ต้องทุกคนไม่ต้องตกใจ โอ้ยเพื่อนลง
โอ้โห คนดูอะไร เซนเซอร์ที่สองคำอะไร
ไม่ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับบ๊ายบาย มาดูครับแรงล่าสุดของผมจะอยู่ที่อะไร
เจอกันอีพีหน้า
แพลตินัมไอวี
เดี๋ยวขอไปเล่นบาฮูได้ไหมล่ะ
ได้
ดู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